สมิธออโตพาร์ทครับติดตั้งโปรแกรม m u สามกับมิตซูให้ลูกค้านะครับผ่าน TeamViewer นะครับ หน้าจอเป็นอย่างนี้ครับไอ้ตัวนี้ผมติดสองปี สองพันยี่สิบให้เขานะครับ จะขึ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เมื่อเข้ามาแล้วมันก็จะเป็น อ่าน วี ไอ เอ็น อัตโนมัติให้ครับ ลองเข้า เดี๋ยวเราลองเข้าดูนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ อันนี้อ่านโค้ดนะครับ อ่าจะบอกนะครับ พบโค้ดนะครับ โอเคครับ น่าจะผ่านนะครับ ได้ทุกระบบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนะครับ ตัว มิตซูนะครับ ปี สองพันสิบ ไททันนะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ ก็อ่านได้ทุกระบบนะครับของ มิตซูนะครับ สนใจก็ติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ